ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสรถพลังงานไฟฟ้า หรือกระแสของรถที่เป็นพลังงานร่วมเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่า ปลั๊กอินไฮบริดเนี่ยเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับ วันนี้ทีมงาน 24andlife นะครับเราก็จะมาอยู่กับตัวVolvo นะครับ XC40 Recharge นะครับซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของตัวค่าย Volvo เขาที่เป็น ปลั๊กอินไฮบริดนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่ารถคันนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวที่ทาง Volvo เนี่ยนำมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์มารวมกันไว้ที่ล้อหน้าอย่างเดียวแล้วก็นำในตัวของDual Clutch เข้ามาใช้นะครับ
ใช้ดูครับ
การทำงานของ Dual Clutch เนี่ยมันจะทำงานคล้ายๆกับเกียร์ manual
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับผมแต่ว่าจะเป็นในเกียร์ของเกียร์ออโต้นั่นเอง
ที่ อ๋อที่เป็นคลัตช์สองชั้นที่ว่าจับหนึ่งจับสองโอเคตัว
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
dual clutch ใช่ไหมครับไอ้นี่ถามนี้ก่อนว่าเราโยนเข้าไปที่นิดหนึ่งคือตัวเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของตัว
ครับ
XC40 เนี่ยตัว Recharge เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบไหนครับผม
ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 3 สูบนะครับผม
นะฮะ
แรงม้าของตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 180 แรงม้านะครับแล้วก็จะมีแรงม้าของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 82 แรงม้า
เครื่องยนต์3สูบใช่ไหมครับ 182
ใช่ครับ 180 แรงม้าครับ
180 แรงม้ามีเทอร์โบไหมครับตัวนี้อ๋อมีเทอร์โบด้วยใช่ไหมครับ
มีครับตัวนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับผม
โอเคถ้าแบบนี้เท่ากับว่าการที่จะใช้งานเนี่ยก็คลายกังวลเลยเพราะว่าม้าเยอะอยู่แล้วก็ว่าเครื่องยนต์ก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนครับผม ถูกต้องครับผม
แล้วสำหรับคันนี้ไอ้สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้รวมถึงมอเตอร์ตัวนี้มีแรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวมอเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับจะมันเป็นแรงบิดรวมนะครับจะอยู่ที่ 425 นิวตันใช่ครับผมถือว่าสูง
425 425 สูงเนาะถ้าพูดถึงในตลาดตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดนี้ครับถามต่อเลยเรื่องนี้พอนี้ปุ๊บเราคุยเรื่องมอเตอร์แล้ว
ถือว่าสูงครับ ครับผม
ทุกคนก็ต้องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่
ครับ
แบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมถูกต้อง
ลิเธียมไอออนถูกต้องครับ
ลิเธียมไอออนมีความจุเท่าไหร่ครับผม
มีความจุอยู่ที่ 10.7 กิโลวัตต์ฮาว
10.7 กิโลวัตต์อาว
ใช่ครับผม
เวลาเราวิ่งไฟฟ้า pure อะครับ
ครับ
เราจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าเป็นในโหมดของไฟฟ้า pure เนี่ยจะวิ่งได้โดยประมาณนะครับอยู่ที่ 49 กิโลเมตร
49 ก็ไม่ได้น้อยกว่าใครเลยที่มีอยู่ตอนนี้
ใช่ครับผม
นี้ครับต้องถามก่อนว่าตัวที่เราวิ่งไฟฟ้า pure ตัวนี้เราสามารถที่จะมีโหมดบังคับ EV วิ่งเลยไหม
มีครับผมเราสามารถเลือกจากโหมดตรงคำว่า Drive Mode นี้ได้เลยนะครับตรงนี้
ในโหมดเลยได้เลยเราปุ๊บพอเรากดไปเราก็สามารถที่จะบังคับให้รถคันนี้วิ่งเป็น
ใช่
EV pure จนแบตเตอรี่เหลือ0กิโลแล้วก็ติดเครื่องใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ต้องขอพูดตรงนี้ก่อนว่าในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะไม่ถึง ระดับศูนย์เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเขาจะมีการ save เก็บไว้เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อม
แล้วถามก่อนครับระยะเวลาการชาร์จนะครับเพราะตอนนี้เราจะมีการชาร์จเนี่ยที่ทุกคนเข้าใจเลยนะก็มีตัวติดกับรถมา
ครับ
ผมขอใช้คำว่าเป็นอะแดปเตอร์แล้วกันเนาะ
ได้ครับ
นี่ขออนุญาตเพราะมันจะดูง่ายหน่อยนะครับ
ครับ
อันที่2ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า wall box
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับส่วนว่า DC Quick Charge คราวนี้ไม่มีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
และอีกอันหนึงคือการชาร์จจากเครื่องยนต์นะครับอยากให้อธิบายเรื่องเวลาการชาร์จของพวกนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ถูกต้องครับผม ถ้าเกิดเป็นในตัวของอะแดปเตอร์ที่ติดรถมาเนี่ยนะครับการชาร์จจากไฟบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง
อืม
นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น wall box เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง
อือฮึอือฮึ
นะครับ แต่ถ้าเกิดสถานีชาร์จเนี่ยตั้งแต่ตัว 50 กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย
อ่าอ่า
นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณจาก 0 ถึง 80%
อ่าฮะ
จะอยู่ที่ประมาณ 45 นาที
เอ้ยงั้นเราว่าคราวนี้มี DC
มีครับ
มี DC Quick Charge ด้วย
มี โดยเฉลี่ยในตัวของ DC ใช่ไหมครับอยู่ที่ประมาณ
DC อ่าฮะ
45 นาที
45 ทีโอ้ไวเหมือนกันนะเนี่ยไวไวมาก
ไวครับไวครับ อืม
งี้ถ้าผมคำนวณเร็วๆเลยเนี่ยก็ถือว่าตัว ที่ติดรถที่เป็นอะแดปเตอร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลวัตต์กว่าๆ
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ AC on board ที่ใช้กับตัวWallbox ก็จะมาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ5กิโลวัตต์กว่าๆเพราะ2ชั่วโมง
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ DC โอเคผมเข้าใจแล้วว่า DC นี่อาจจะอยู่ที่ประมาณ10กิโลวัตต์ 80%ประมาณเฉลี่ยเลยเต็มหน้าจอของเขาเลยในการรับได้
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ก็ถือว่าเป็นตัว on board ที่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับในการชาร์จโอเคถัดมาเรามาคุยกันเรื่องนี้ครับว่าการทำงานของเครื่องยนต์ล่ะที่เข้ามาร่วมอ่ะมันทำงานแบบไหนบ้าง
การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะ ผสานกับเกียร์ด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไปพร้อมๆกันเลย
ได้เลยได้เลยครับผม
นะครับ เกียร์เนี่ยจะเป็นตัว electronic transmission
อ่าฮะ
นะครับ7 speed
อ่าฮะ
นะครับหลักการทำงานเนี่ยนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานในตัวของเกียร์1
อ่า
เกียร์3
อ่า
เกียร์5เกียร์6
เฮ้ย
เกียร์7
เฮ้ยทำไมอ่ะ1 3 5 6 7อ่ะ
อ่า ถูกแล้วเกียร์ที่หายไปเนี่ย
อ่า
มันไปอยู่ไหน
อ่าอ่าอ่า
นะครับ เกียร์ที่หายไปนะครับก็คือจะมีเกียร์2เกียร์4แล้วก็เกียร์ R
อ่าฮะ อ่า
นะครับ2 4 R ตัวนี้นะครับจะทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
เอางี้มีมอเตอร์คล่อมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยแปลกดีแปลกดี
อืม ใช่ครับผม
นี่ที่เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์เกียร์ก็คือประมาณนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมอืม
เออเพราะปกติเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเจอรถไฟฟ้ามาเยอะแต่ว่าผม
อ่าครับ
ไม่เจอแบบเนี้ยอย่างMG ก็เป็น HS PHEV เนาะเป็น single clutch มีคลัตช์ตัวหนึ่งจับปุ๊บเพื่อจะเปลี่ยนเป็นตัวไฟฟ้ากับตัวเกียร์เจอกัน ของ Mitsu Outlander ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราต้องรู้จักกันเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ เป็น dual clutch ด้วย
เออทำงานควบคู่กับ dual clutch แล้วก็จะมีมอเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องครับ
มีจังหวะคร่อมในการที่ดูส่งกำลัง
ใช่ครับผม
โดยมอเตอร์แล้วก็เกียร์ใช่ไหมครับโอเค
ครับ โหมดการขับขี่ในตัวของตัว pure โหมดไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยครับเขาจะวิ่งแค่2กับ4
อือฮึ
2แล้วไป4เลย
อ๋อ
เหมือนคล้ายๆเราอย่างพูดง่ายๆอย่างตัวมอเตอร์ไซค์
อ่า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 
นะครับ automatic
อ่าอ่า
แบบนั้นเลยครับผม
อ๋อ
อืมคือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะไม่รู้สึกอะไรเลย
หลายๆคนก็จะรู้จักกับเกียร์ torque เกียร์ dual clutch ธรรมดาเกียร์ CVT วันนี้เรามีเกียร์อันใหม่ที่เราต้องควรจะรู้จักเพิ่มขึ้นอีกแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับต้องศึกษาเพิ่มขึ้นครับผม
อ่า
อืม
ส่วนเครื่องยนต์ล่ะครับอันนี้เราที่เราคุยเรื่องเกียร์ละส่วนเครื่องยนต์ล่ะครับเวลาที่ส่งกำลัง ชาร์จหรือว่าเป็น parallel ที่ลงกำลังล้อเนี่ย มันจะทำงานในรูปแบบไหนและตอนไหนบ้างครับ
ในการชาร์จนะครับก็คือหนึ่ง ในตัวรถเนี่ยจะสามารถชาร์จได้2แบบ
ครับผม
นะครับคือปุ่ม คำว่าชาร์จตัวนี้ก็คือสามารถชาร์จได้นะครับ
อ่าอ่าฮะ อ่า
โดยที่ว่าเมื่อตัวเครื่องยนต์ติดเนี่ยนั่นคือการชาร์จเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งในขณะที่เรายกเท้าออกจากคันเร่ง
อือฮึ อ่าฮะ
นั่นก็คือตัวชาร์จเช่นเดียวกัน
อ่าฮะอ่า
ครับผมจะไม่มีการปรับเป็นระดับการชาร์จของตัว curve การตั้งความหนืด
การตั้งความหนืดของตัวที่มีเลเวลต่างๆที่เราเห็นแล้วรถปลั๊กอินทั่วไปอ่าอ่า
ใช่ ใช่ครับผม ระยะเวลาการชาร์จในตัวรถหรือในตัวส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่มัน 4-5 ชั่วโมง
อืมเท่ากับก็พูดง่ายๆว่าเท่าใกล้ๆกับตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ติดรถในการใช้เวลาในการชาร์จ
นะครับ ถูกต้องครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการชาร์จด้วยตัวเครื่องยนต์กับตัวรถเนี่ยไม่ได้ 100% เต็ม
อ่าฮะ
นะครับผมจะได้แค่ประมาณ
จะอยู่ที่
80
80
นะครับผม
เพราะมันเป็นการ save ด้วยเนาะในการแบตเตอรี่แล้วก็อย่างรถเนี่ยถ้าเราชาร์จไปถ้าเรามีการเขาเรียกว่ามีการจ่ายไฟด้วยการเก็บไฟด้วยก็ต้องมีระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะโอเค
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แล้วการส่งกำลังนะครับการส่งกำลังของเครื่องยนต์ที่เข้าไปช่วยมอเตอร์ขับเคลื่อนเนาะเวลามอเตอร์ที่ต้องทำงานร่วมแบบ parallel อ่ะมันจะมาในตอนช่วงไหนบ้างครับสมมติว่าเราขับรถไปใช่ไหม
ครับ ครับ
ปึ๊บเราก็พอดีว่าเอ้ย เรากระแทกคันเร่งเงี้ยเครื่องยนต์มันติดถูกป่ะครับ
ครับ ถูกต้องครับผม
การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือการทำงานของเครื่องยนต์มี2แบบ
ครับ
ติดเพื่อชาร์จกลับแล้วก็ติดเพื่อส่งกำลังไปที่ล้อเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ถามก่อนว่าอย่างตัวVolvo
ครับ
XC40 เนี่ยนะครับเขาทำงานหรือว่ามีการสั่งการรูปแบบของ Parallel แบบไหนบ้าง
ในตัวของส่วนเครื่องยนต์ที่ติดขึ้นมาเนี่ยครับหนึ่งเลยเรื่องคันเร่ง
ครับผม
เมื่อเราเหยียบคันเร่งแบบพูดง่ายๆเลยกดหนักๆ
รุนแรงต้องการเร่งแซง
ใช่ครับผมตัวนั้นตัวเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาทันที
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในโหมดของ pure
อ่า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 
นะครับเป็นโหมดไฟฟ้าเพียวๆ
อ่าฮะ
เราเหยียบคันเร่งเนี่ยเหยียบไปได้เรื่อยๆเลยจนความเร็วเนี่ยครับก็จะอยู่ที่125กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์ถึงจะติดขึ้นมา
อ่าเท่ากับว่ามอเตอร์มีความเร็วสูงสุดของเขา
ใช่ครับผม
คือ 125กิโลเมตรชั่วโมง
ใช่ครับผม
โดยที่คุณสามารถที่จะ เหยียบเลี้ยงไปเรื่อยๆได้
เลี้ยงไปเรื่อยๆได้ครับผม
นะครับนี้ผมถามก่อนมันมีรถบางคันที่เราเจอก็คือพอเรากระแทกคันเร่งไปเครื่องยนต์ติดคันนี้ติดไหมถ้าอยู่ในโหมด EV
ถ้าติดครับผม
ติดไปเพราะว่า
ติดครับผม
เหมือนกันเพราะว่าแปลว่าถ้าแบบว่ามอเตอร์เนี่ยใช้ไฟเยอะขึ้น
ถูกต้องครับผม
ไฟจ่ายจากแบตเตอรี่เยอะขึ้นใช่ไหมครับเครื่องยนต์ก็ต้องจ่ายไฟเพิ่มขึ้นถูกไหม
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
โอเคแต่ว่าเราสามารถที่จะวิ่งเป็น pure มอเตอร์เลย
ได้โดยที่ว่าจะความเร็วจะต้องไม่เกิน 125
อ่างี้ครับเรามีวิธีการดูไหมครับว่าเราต้องเลี้ยงคันเร่งแบบไหนถึงจะเครื่องยนต์ไม่ติด
ครับผม มีครับผมเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ
อ่า อ่า
สังเกตเห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าตัวนี้
ครับผม
นะครับเมื่อเข็มเกินเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือตัวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาทันที
ครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงตัวเข็มเนี่ยไม่เกินแถบสีฟ้าตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับจะเป็นไฟฟ้าเพียวๆอย่างเดียว
อ่า
นะครับ
โอเคนี่เราก็จะว่าคนขับรถก็สามารถที่จะมีทริคที่จะขับรถเป็นมอเตอร์เพียวๆได้ตลอดถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราอย่างที่เราเคลมกันตอนนี้ว่าที่เราคุยกันว่าเฮ้ยถ้าคุณวิ่งในเมืองอ่ะ30-40
ครับผม ดูได้ใช่
โลเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ติดเลยคุณก็สามารถที่จะวิ่งได้โดยการที่คุณคำนวณตาม
ครับผม ดูจากตรงนี้เลย
อัตราการเหยียบคันเร่งของคุณเองใช่ไหมโอเค
ใช่ครับผมใช่ครับผม
แล้วถัดมาแล้วครับเรื่องเกี่ยวกับตัวที่ ส่งกำลังไปเพิ่มที่ล้อหน้าล่ะ
ครับ
อืม มันมีการทำงานแบบไหนบ้าง
หมายถึงใน ตัว
Parallel Mode ในการรวมมอเตอร์แบบกับเครื่องยนต์
กับตัวเครื่องยนต์เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
โหมดที่เราใช้ standby ของตัว XC40 ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในตัวของไฮบริดนะครับ
อือฮึ อ่า
เช่นเดียวกันนะครับในเหมือนตอนแรกเลยเหมือนคำถามแรกเลยที่ว่าตัวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเมื่อไหร่
อ่า
ที่การเหยียบน้ำหนักคันเร่งของเรา
อ่า
แล้วก็เรื่องของความเร็วด้วยนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าในโหมดของตัวไฮบริดเนี่ยเราสามารถเลี้ยงความเร็วได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หลักการทำงานของในตัวของตัวเข็มตัวนี้นะครับ
ครับผม
กับโหมดการขับขี่
อ่าอ่า
นะครับ โหมดไฮบริดเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าในโหมดไฮบริดเนี่ยถ้าแบตเตอรี่ full เต็ม
ครับผม
นะครับ เต็ม 100% เต็มนะครับ
อ่าฮะ
เห็นสังเกตสีฟ้าตรงนี้ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้จะมีความยาวเพิ่มขึ้น นะครับพอเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นในโหมดไฮบริดเนี่ย
อ๋อมันจะมี ครับ
เขาจะยาวมาถึงนี่เลย
สุดเลย
เกือบสุด
อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงนั้นเราก็สามารถเลี้ยงได้
อ่า
ครับผม
ก็อย่างนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าปริมาณไฟที่มากน้อยด้วยในแบตเตอรี่
ถูกต้องถูกต้องครับผม
แล้วเราก็สามารถที่จะปรับโหมดให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ด้วย
ใช่ครับผม
โอเคซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนเปิดได้จากตรงปรับได้จากตรง
จาก drive mode ตรง นี้ใช่ครับผม
drive mode ใช่ไหมครับเรา
ตรงนี้นะครับเป็น
ปึ๊บ
pure mode แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้
pure หายไปเพราะว่า
ครับ แบตเตอรี่เราเหลือน้อยเมื่อกี้เราดูแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยแต่ว่าทันทีที่เราใช้
ถูกต้องครับผม
Pure Mode เราก็สามารถกดปุ๊บ
ได้เลย
แล้วเขาก็จะเพิ่มอัตราให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแถบสีฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ใช่
อย่างนี้ผมขอดูอีกนิดนึงขอกดนิดนึงครับเฮ้ยเราจะมีไฮบริด
Individual
Individual Power Off Road เรามี
Power
Off Road ด้วย
มีครับผม
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ
ครับผม
โอเคเรามาคุยกันต่อนิดนึงแล้วส่วนตัวที่ทำงานร่วมและส่งกำลังไปที่ล้อเพิ่ม
ครับ
นะครับอันนี้จะเหมือนกับข้อแม้อื่นๆของรถทั่วไปไหมว่าเวลาที่เราขึ้นเขาจะจัดรอบมอเตอร์มันเริ่มหน่วงแล้วเครื่องยนต์จะส่งไปเพิ่มเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับผม
อา
เหมือ่นกันครับโดยที่ว่าระดับแบตเตอรี่ด้วย
อ
ครับผม
ืมอ๋องี้เท่ากับว่าถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วคุณกระแทกคันเร่งเพื่อเร่งหนักๆเครื่องยนต์ก็จะส่งกำลังไปที่ล้อ
ถูกต้องครับผม
ไม่ต้องห่วงเรื่องการแหลกหรือว่าการรอหรือว่าการที่มันจะออกตัวช้า
ไม่ คือเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับผม
อ่า
ต้องบอกว่ากำลังดีมาก
ก็อย่างว่าเนาะเครื่อง3สูบเนาะ
ครับ <laughs>
180 180ม้าก็ถือว่ามหาศาลอยู่แล้วแล้วเจอมอเตอร์ไปอีกนะครับโอเคงี้
อืม ใช่ครับ อืม
ในเรื่องของโหมดดีกว่าขอดู drive mode นิดนึงครับในการใช้งาน
ครับ
drive mode เนี่ยก็คือเรามีแต่ละอันเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ไฮบริดก็คือเป็นโหมด standby เลย
อ่าฮะ
นะครับ Individual นี่ก็คือเป็นโหมดที่ ลูกค้า
อ่าฮะ
ปรับตั้งได้โดยที่ว่าให้เหมาะสมกับโปรไฟล์ผู้ขับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างสมมุติว่าอยากได้น้ำหนักคันเร่ง
อ่า
แบบไหน น้ำหนักเบรกแบบไหนตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
พวงมาลัยแบบไหน สามารถปรับตั้งได้นะครับ
อ่าฮะ อ่า อ๋อเราสามารถตั้งพฤติกรรมการขับของเราได้ผ่านโหมดตัวนี้
ได้ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ แล้วส่วนตัวที่เป็น power ล่ะครับ
ตัว power ก็คือแน่นอนอยู่แล้วก็คือมันเป็นโหมดแบบสปอร์ต
Sport Driving
คำว่าสปอร์ตเนี่ยนะครับหลักการทำงานของโหมดนี้นะครับ
อ่าฮะ
ตัวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาทันที
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ พร้อมที่จะ
ส่งกำลัง
พูดง่ายๆใช่พร้อมที่แบบกำลังมาเต็มที่ตั้งแต่แรกเลย
ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่รวมถึงการส่งเป็นร่วมกับทำงานล้อ
ไม่ครับตัวนี้ก็คือตัวสปอร์ตเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆว่า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยพร้อม standby ตลอดตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ อ๋อโอเคเมื่อกี้ถึงว่ากดแล้วมันได้ยินเสียงเครื่องยนต์ติดมา
อ่า ใช่ครับผม
เอออ๋อ
อย่างสมมติว่าต้องการที่ออกตัวแบบ แรง
อ่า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 
นะครับ สามารถกด สปอร์ตได้เลย
อ่า
มันจะแตกต่างกับในโหมดของไฮบริด
อ่าฮะ
ตัวไฮบริดเนี่ยก็คือมันจะเป็นไฟฟ้าก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเร่งแซงเนี่ยเรากดคันเร่งเพิ่มไปเนี่ยเครื่องยนต์เลยติด
อ่า อ่า อ่า
แต่ในโหมดของสปอร์ตเนี่ยคือมันติดขึ้นมาทันทีเลยตั้งแต่แรกเลย
อ๋อเออเออเออ
ครับผม
แล้วซึ่งอันนี้ก็คือ Pure ก็คือถ้าคุณอยากใช้ก็ใช้เป็นไฟฟ้าก็คือกดเข้าลง Pure
ใช่ครับผม
ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นกับแบตเตอรี่ที่มันมีอยู่ด้วย
ถูกต้องครับผม
แล้วส่วนอันนี้ล่ะครับออฟโรดล่ะ
ออฟโรดตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัว เหมือนคล้ายว่าทดรอบเหมือนคล้ายๆพูดง่ายๆแบบ ตามหลักออฟโรดเลยก็คือ low เกียร์ low นั่นเอง เกียร์ slow
รอบตึงขึ้นนะครับ
ใช่ความเร็วจะวิ่งได้ไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า อ่า
ครับผม
พิเศษเข้าไปอีก
ใช่ครับผม
เออว่ะเอ้ยแปลกนี่ขับเคลื่อนล้อหน้ามีออฟโรด
อ่า
เท่ากับว่ารถคันนี้ก็สามารถที่จะสร้างแรงบิดเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับผม
ที่ล้อหน้าได้ใช่ไหมครับโดยการที่เราเข้าโหมดก็พูดง่ายๆว่า
ใช่ครับผม
ให้ตึงขึ้นตะกุยง่ายขึ้น
ใช่ครับผม สังเกตที่ตัวความเร็วเห็นไหมครับ
เออนี่
จะล็อกไว้ที่40
เนี่ย
อ่าครับ
เออเห็นไหมพอเราเข้าออฟโรดปุ๊บมันจะเหลือที่40เอง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เท่ากับว่าเขาจะบังคับให้เราทำงานประมาณนี้เลย
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเหยียบเกิน
อ่า
40 ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดเป็นโหมดของไฮบริดเลย
อ๋อเขาจะปรับให้เราโดยอัตโนมัติด้วยในการใช้นะครับโอเค
ใช่ใช่ ใช่ครับผม อืม
สำหรับตัวหน้าจอเนี้ยครับมันมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
ครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งการบอกเกียร์
ครับ ครับผม
นะครับ มีในตำแหน่งการบอก โหมดการขับขี่
ครับผม
นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามโหมด
อ่านี่ไฮบริดอ่า
อ่า เห็นไหมครับ
อ่า
ส่วนของที่
เอาไปไฮบริด
อาจจะสงสัยกันว่าเกียร์ B คืออะไร
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
เกียร์ B เกียร์ B ตัวนี้นะครับคือเป็นระบบ Engine Brake
อ่าฮะ
นะครับใช้ในขณะที่เราลงเขา
อือฮึ
นะครับ ตัวนี้ เขาจะช่วยเหมือนคล้ายๆใช้ตัวเครื่องยนต์เป็นตัวช่วยเบรกอะครับ
อ่าอ่าในการฉุดชะลออ่าครับผม
ตรงนั้นรู้ ใช่ครับผมแล้วก็ความพิเศษของเกียร์ B ตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จไฟได้เร็วขึ้นด้วย
อือฮึ
อ่า
หน่วงเพิ่มขึ้นการที่
ถูกครับผม
ยกไปคันเร่งไปปรับหน่วงแล้วให้มีการไฟฟ้าชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่เยอะขึ้นโอเค
ใช่ใช่ครับผม อันนี้ก็คือจะบอกเรื่องการ กิโล
ครับผม
นะครับผมตัวนี้เราสามารถเซตได้
อ่าฮะ
นะครับ บอกเป็นตัวของวิทยุ
ครับผม
นะครับ FM ได้หมดเลย
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะครับ
ฮะ
phone แต่ตอนนี้เราไม่ได้ต่อโทรศัพท์ไว้
อ่าครับผม
แล้วก็เป็นตัว navigation เราสามารถดึงมาไว้ที่หน้าจอได้
อ่าฮะ กดเลื่อนให้ผมหน่อยมันเป็นฟังก์ชันเข้าได้ไหมไม่ได้ไม่ต่อมันไม่ต่อเราจะไม่ได้เข้าใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับผม
โอเค แล้วก็แล้วเรามีตัว บอกรูปแบบของตัวที่แบบสถานะรถในการใช้ไหมตรงเนี้ยมันบอกปะ
หมายถึงว่าสถานะมีครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ดูจากหน้าจอตรงนี้
คือ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เราต้องดูจากหน้าจอนี้
อ๋อ โอเค
ครับผม
ครับผมต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
ดูจากหน้าจอนี้เข้ามาที่ Drive Performance
อือฮึ
ตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้คือการแสดงการทำงานของตัวเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า
อ่าฮะ
แต่พูดว่าผมเข้าเกียร์ D
อ่า
ปุ๊บตอนนี้เป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ
อ่า
เห็นไหมครับ
อ่า
อันนี้คือเป็นการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเห็นไหมครับ
ครับผม
ยิงออกมาจากตัวแบตเตอรี่ไปสู่ล้อคู่หน้านะครับ
อ่าถ้าแบบว่าเป็นการใช้ไฟออกไป
ถูกต้องครับผม
นะครับโอเค แล้วมีอะไรอีกเนี่ย
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในตัวของตัวเครื่องยนต์นะผมเข้าในโหมดของ power ก็จะเห็นชัดขึ้น
อ่าฮะ อ่า
นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับกระพริบคู่กันเลยในตัวระหว่างตัว
ครับ
เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า
อ่าฮะอ๋อนี่ไงนี่ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ที่กระพริบกันใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผมถ้าเกิดเราเคลื่อนรถไปเห็นไหมครับทำงานควบคู่กันทันที
อืม อ่า
เห็นไหมครับ
เออเฮ้ยเจ๋งว่ะกราฟิกเขาเจ๋งอ่ะ
เห็นไหมครับ
เออเฮ้ยเขาว่าเขาก็สามารถที่เราเปิดหน้าจอนี้ดูค่าการใช้งานต่างๆได้เลย
ดูได้ ใช่ครับผม
ว่ารถตอนนี้รถของเราอยู่ในการขับเคลื่อนรูปแบบไหนเครื่องยนต์ติดไม่ติดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกอุ้ยน่าสนใจอ่ะดูว้าวมากอ่ะ
หน้าจอตัวนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงระบบความปลอดภัยต่างๆ
อ่า อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Park In Park Out ก็คือถอยจอดเข้าเองอัตโนมัติ
อ่าอ่า อ่าฮะ
โดยแบบเข้าซองและแบบ parallel ก็คือแบบขนานนั่นเอง
อ่าอือฮึ
นะครับกล้องนะครับตัวนี้กล้องเราสามารถดูได้แบบ360
อ่า
ก็ได้นะครับ
อือฮึ
เข้ามาที่ตัว 360 สามารถเลือกดูจากกล้องหน้าซ้ายขวาหลังสามารถกดเลือกดูได้นะครับเราอยากดู
อ่าฮะ อืม
ข้างขวาเราว่าเราจอดตรงไหมจอดตรงเส้นไหมเราก็ดูได้นะครับหรือว่าเราจะดูแต่ข้างหลังอย่างเดียวก็ได้นะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่า เฮ้ยจอไวอ่ะดูดิกดทัชไวมากเลยอ่ะ
ครับ
ชัดว่ะ
ส่วนในตัวของ Lane Keeping Aid นะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่า
เอาเลย ครับผม
เวลาเราเปลี่ยนเลน
ครับ
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ครับ
ระบบ พวงมาลัยตัวนี้ก็คือเขาจะดึงไว้ให้
อืมอืม
เขาจะดึงไว้ด้วยเตือนด้วย
พูดง่ายๆว่าป้องกันการคล่อมเลนใช่ไหมครับแล้วเขาจะดึงไว้ให้
ถูกต้องครับผม
อ่าอันนี้ก็คือถัดมาเมื่อกี้เลนเนาะอันนี้คือการที่
ใช่ครับผม ถอยจอดเข้าเองอัตโนมัติใช่
ถอยจอดเข้าเองเนาะแล้วตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้คือเป็นไฟหน้าครับผมเป็นไฟหน้าโดยที่ว่าเขาจะเป็นไฟสูงที่หลบเอง
อ๋ออ๋อ auto high beam อ่าฮะโอเคเป็นการปรับเปลี่ยนไฟหน้าอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัติโอเค
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วเนี่ยครับพวกเนี้ย active
ตัวนี้เป็น Active Beam Light ก็คือง่ายๆเลยคือจะทำงานควบคู่กับตัวไฟหน้า
อือฮึ
ครับผม
อือฮึ
ใช่ครับผมอันนี้คือเป็นตัวเหมือนคล้ายว่า สัญญาณที่มันจะมีการอัปเดตของตัวรถ
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อ นี่คือเลนที่เราคุยกันใช่ไหมครับแล้วเนี่ยครับ
ใช่ครับผมอันนี้คือเป็น private lock ก็คือในการล็อกตัวเก๊ะ
อ๋อ
ใส่รหัส
โอเค
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเปิดได้แล้วก็ล็อกได้ด้วยเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราได้ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็น blind spot ใช่ไหมครับ
ใช่ blind spot ก็คือจะ
อ่า
มีรถมาด้านข้างอันนี้คือ
แล้วเนี่ย
roadside ก็คือจะมีป้ายจราจรเตือนขึ้นหน้าจอ
ครับ
อย่างสมมุติว่าเราวิ่งอยู่ในพื้นที่จำกัดความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะขึ้นมาให้ว่า
อ่าฮะ
60
อ๋อ ซึ่งอันนี้ก็ทำงานคู่กับ map
ใช่ครับผม
navigation ของเขาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็น เรื่องของ traffic
Cross Traffic Alert ใช่ครับผม
แล้ว cruise control เนี่ยครับ cruise control ตัวนี้เป็น adaptive ไหมครับ
เป็น Adaptive ครับผม
เบรกถึงศูนย์ไหม
เบรกถึงศูนย์ครับ
เบรกถึงศูนย์มี stop and go ไหม
Stop and Go มีครับผม
มี stop and go ด้วย
มีครับ
โอ้โห มีครบเลยคันนี้นะครับ
ก็พูดง่ายๆที่หลักการใช้เนี่ยก็คือใช้ในขณะที่เราเข้าทางด่วน
ครับ
เวลารถติดๆเข้าทางด่วนอะไรเงี้ยครับเราสมมติว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็แต่งหน้าได้
อ่าฮะ อ่า
ครับผมตรงนี้
อันนี้ก็คือ auto hold
ใช่ครับผม
ชาร์จแบตที่เราใช้อยู่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ออโต้โฮครับคือมันการโฮแบตเตอรี่
อ๋อ เป็นการโฮแบตเตอรี่
ใช่ครับผม
เออโอ้ตายแล้วดู
โดยที่ว่าหมายความว่าแบตเหลือ 50%
อ่าฮะ
เราไม่อยากใช้เก็บไว้ใช้ตอนกลับบ้าน
อ่าฮะ
นะครับเราก็กดโฮไว้
อ๋อ พูดง่ายๆว่า save แบตไว้
ถูกต้องครับผม
นะครับอ๋อ
ESC แน่นอนก็รู้อยู่ปกตินะครับมา
ปกติ ครับผม parking sensor
ตัว Parking Assist ก็คือเวลาถอยจอดก็มีเสียงเตือนนะครับ
อ่าฮะ ที่เหลือก็
อันนี้ก็คือเวลาเราเข้าสู่บริการ
อ่าฮะ
กดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยใบปัดน้ำฝนก็คือจะเด้งขึ้นมาสามารถ
อ่าฮะ
ตัวเปิด
เปิดฝาโปรงในการดูได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
อุ้ยเจ๋งอ่ะ อย่างว่าเนาะ Volvo เขาเป็นอะไรที่เขามีระบบ safety เยอะและล้ำอยู่แล้วในการใช้งานนะครับปึ๊บอันนี้ส่วนทั่วไปเลยตัวนี้ก็คือในการใช้งานของในชีวิตประจำวัน Android Auto Apple CarPlay ได้ไหมครับ
ได้หมดเลยครับผม
ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วต่อบลูทูธ sound เสียง
ใช่ครับผมแต่มีความพิเศษหนึ่งคือเพิ่มในตัวของ
อ่า
Wireless Charger ให้ด้วย
อ่าฮะอ๋อแล้วมี
นะครับ
wireless charger ด้วยนะครับ
ใช่รองรับตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไปนะครับ
แล้วนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันเหรอ
เป็นแอปพลิเคชันของตัว Volvo ของเหมือนนะครับว่า Volvo ดีลกับ
partner
ใช่ถูกต้องครับผม
มีกับ partner ไว้แล้วก็มีตัวแอปพวกนี้เพื่อให้คนผู้ขับเนี่ยสะดวกมากขึ้น
ถูกต้องครับผม
อ่าฮะอ่าฮะโอเค นี้เรามาคุยกันต่อถึงเรื่องเกียร์
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยอย่างที่ เราได้คุยกันเรื่องเกียร์ไประดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า
ครับ
วันก่อนได้ขับแล้วทำไมเกียร์ต้องมีแบบสองล็อกหรืออะไรอย่างนี้ในการใช้งาน
แน่นอนสโลแกนของ Volvo คืออะไรครับ
ความปลอดภัยครับ
ถูกต้องครับผมเพื่อความปลอดภัยครับผมอย่างสมมุติว่า
ครับผม
ผู้ขับ คุณพ่อเป็นคนขับเหยียบเบรกไว้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับคุณลูกอาจจะมาโดนเกียร์ปุ๊บถ้าเกิดเราโดนไปหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเป็น N ที
อ่าอ่า
มันจะไม่ได้ไปเป็น D ถ้าเกิดเป็น D ปุ๊บคุณพ่อไม่รู้อ่า
ยกคันเร่งปุ๊บพุ่งเลย
ใช่ถูกต้องครับผม
ไอ้ ยยกเบรกปุ๊บพุ่งเลย
ใช่ครับผมอันนี้คือเป็นความปลอดภัยระดับหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับผม
อ๋อ โอเค
ครับ
เกียร์ตัวนี้ครับเป็นเกียร์เมื่อกี้ที่เราเป็นจอยสติ๊กที่เราคุยกันแล้วเนาะมันมีการทำงานคร่อมจังหวะกันอยู่ใช่ไหมครับ
จอยสติ๊ก ใช่ ครับ
ใช้งานยากไหมเนี่ยเราขอลองดูหน่อยทำให้ผมดูหน่อยว่าเวลาเข้าเกียร์ของตัวเนี้ยใส่เกียร์แบบไหนเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วครับคือให้เราสังเกตแค่หน้าจอเป็นหลักก็พอ
อ่าฮะ
นะครับตำแหน่งของหน้าจอเนี่ยสำคัญ
อือฮึ
ตรงนี้จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้ว
อือฮึ
นะครับถ้าเรา มีความเคยชิน
อืม
นะครับดึงเกียร์ลงมาหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยเรามองหน้าจอปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามันเป็น N
อ่าฮะ
นะครับดึงลงอีกหนึ่งครั้งเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะเป็น D
อือฮึ
นะครับผมเห็นไหมครับ
อ่า
ส่วนจะเป็นเกียร์ R นะครับถ้าเราเป็น D อยู่นะครับสองทีเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อ
ไป R อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือหน้าจอสำคัญที่สุด
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
เราสามารถที่จะดูรถผ่านหน้าจอได้ไม่ว่าเป็นการใช้งานการขับเคลื่อน
ครับ
การตั้งค่าใช่ไหมโอ้ทุกอย่างครบเนาะแต่จริงๆผมชอบตัวหน้าจอนี้มากกว่าเพราะว่าหน้าจอนี้มันดูเคลียร์ดีสำหรับคันนี้เนี่ยอยู่ในราคาที่เท่าไหร่
ครับ อืม <laughs> 2 ล้านต้นๆครับผมครับผม
ถ้าเราพูดถึงนะ
อืม
ออปชันเยอะขนาดนี้แล้วก็ เป็นปลั๊กอิน
ครับ
ที่ชาร์จไม่นานนะครับแล้วตอนนี้ก็ประเทศไทยกำลังรองรับด้วยเนาะสถานีชาร์จเยอะแยะหมดเลย
ถูกต้องครับผม แล้ว
นะครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ครับทาง Volvo นะครับจับมือกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
อ่า
นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องชาร์จไฟฟ้า
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนคล้ายว่า
อ่า
ถ้าใครซื้อรถ Volvo ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนคล้ายบัตรกำนัลในการชาร์จไฟให้
อ่า อ่า
ครับผม
เออนี่ถามนิดนึงสำหรับ Volvo ตัวนี้มีแอปพลิเคชันไหม
มีครับผม
อ่าแอปพลิเคชันเนี่ย
อ่า แต่จะมากับ XC40 Pure Electric
อ๋อ Pure Electric ตัวใหม่นี่
ใช่ครับผมคือเป็นไอตัว
ใช่ไหม
Volvo Alert
อ่าอ๋อ
จะมีการส่ง SMS ให้
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตเนี่ยเหมือนคล้ายว่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ เป็นการอัปเดตโดยที่ว่า ยิงลงมาแบบอากาศลอยๆเลย
ฮะฮะ
เป็นเหมือนคล้ายว่าซอฟต์แวร์ ลงมาที่ตัวรถ
อ่า อ่า
นะครับ กลับไปถึงบ้านนะครับ เปิดการอัปเดตปุ๊บ
อ่า
เขาจะมีการแจ้งเตือนที่โทรศัพท์
อืมอืม
นะครับตรงนี้
อ
อัปเดตเสร็จืแล้ว
ม
ถึงไงเขาก็จะเด้งมาให้
อืม
ครับผม
อ๋อเออผมถามนิดนึงเมื่อกี้ลืมถามเรื่องการชาร์จไฟ
อืม ครับ
การชาร์จไฟเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเวลาชาร์จได้ไหมสำหรับคนนี้
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ครับผม
เท่ากับว่าเราก็ถ้าอยากได้ไฟถูกก็ต้องตื่นมาตอนตีหนึ่งแล้วก็เสียบปลั๊กเอาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคโอเคได้ได้ได้
อืม
ผมว่ามันก็โอเคอยู่เนาะแล้วตอนนี้กำลังตอบโจทย์กับกระแสเมืองไทย
ใช่ครับ
นะครับผมคาดว่านะอนาคตถ้าเราได้การสนับสนุนภาครัฐที่ดีเราจะได้ขับรถที่ราคาดีกว่านี้เนาะนะครับ
ดีกว่านี้ใช่ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนาะครั้งนี้เนาะเราก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ที่มาแนะนำข้อมูลให้ผมเนาะ
ยินดีครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมีตอนท้ายๆนิดนึงคือการโชว์ของตัว
อ่าปัก
ถอยจอด
Park Assist
parking Park Assist นะครับ
ครับผม
โอเคว่ามันจะทำงานยังไงเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองในตัวของ Park Assist ของเรากันนะครับจอดเองอัตโนมัติคือ
ครับผม
งั้นขั้นแรกเลยนะครับ กดที่ปลั๊กอิน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวเรดาร์ก็จะสแกนหาแล้วนะครับ ช่องจอดนะครับ แต่ถ้าเราจะจอดฝั่งขวานะครับ รบกวนให้เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้
อ่า
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยก็คือเขาจะระบบไปที่ซ้าย
อ่าฮะ อ่าฮะ ตอนนี้แบบว่าเขาสแกนอยู่
สแกนอยู่ครับผม
อ๋อ นี่ขึ้นรูปสแกน
อันนี้คือให้ stop นะครับให้เรา
อ่าฮะ
stop เห็นไหมครับ เขาจะมีคำสั่งให้เรานะครับ อันนี้ก็คือจอดแบบเข้าซอง แต่ถ้าเกิดว่าจอดแบบ
ครับผม
parallel เขาก็จะขึ้นด้านนี้มาให้ด้วย
อ่า
นะครับ ให้เรา เข้าเกียร์ R ตามคำสั่งเลย
ครับผม
นะครับ
ปึ๊บ เราต้องคุมอะไรไหม
เราแค่คุมเบรกครับผม
เอาไว้ไว้เห็นแค่นี้นะอืม
เบรกไว้นะครับ
อ่า
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เตือนเราก็ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ แต่จริงๆอะครับ คือเพื่อความปลอดภัยเนี่ย เราเปลี่ยนเกียร์ได้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ เป็นเกียร์ D ได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ เห็นพวงมาลัยใช่ปะ
อืม
เยี่ย แต่ว่า
สังเกตซ้ายและขวานะครับ เขาจะประมวลให้เท่ากันนะครับ
อืมแต่งให้
ใช่ครับผม
อ่า มีข้อกำหนดไหมครับว่าช่องมันต้องกว้างแค่ไหน
ช่องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวเรดาร์เขาคำนวณได้ว่าช่องมันกว้างพอเขาจะไม่ทำงาน
อ่า
เขาจะให้เราถอยเข้าเอง
อ่า คือกว้างไม่พอคือที่เขาคิดไว้
ใช่ครับผม
อ่า
อันนี้คือเมื่อกี้มีเสียงตึ้งเนี่ยก็คือ
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
โอ
นะครับ เพียงแต่ว่าแค่นั้นก็กด
้
P ได้เลย
นี่คือจบ
จบแล้ว
โอเคก็ดูไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับผม จริงๆเราใช้งานไม่ยากครับ
เออ โอเค
ครับผม
อืม
ก็จะมีประมาณนี้
โอเค
นะครับ
อุ้ยขอบคุณเลยอุ้ยเจ๋งมากผมว่าถามว่าแล้วในตัว Volvo ทุกคันเป็นแบบนี้ไหม
เป็นแบบนี้ทุกคันครับ
เหรอได้ทั้งจอดริมถนนจอดเข้าซองทั้งคู่เลย
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะชอบอ่ะ
ถ้าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของ Park Out Park Out ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ดูสองข้างทางเห็นไหมครับสองฝั่งปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เขาจะเหมือนคล้ายว่า
นี่เขากำลังหา
ให้
search อยู่เนี่ยเหรอ
อันนี้คือเหมือนคล้ายว่า
ให้รออะไรสักอย่างเนี่ย
คือสองข้างฝั่งเนี่ยเราออกเองได้
อ๋อ
เขาเลยแบบไม่ต้องแนะนำ
อ่าโอเค
มาครับผม
โอ้